ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยรับไปแล้วนะครับผมนะหรือว่าเราทำ quest ไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ไม่สามารถที่คุยได้อีกแล้วนะฮะเนี่ยเห็นว่าจะมีคนคุยอยู่นะฮะ อ่าคนนี้ก็คุยอยู่นะครับ ก็มีคนทำ quest หน้าดันอยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็น quest ซาตานนะได้ อี พี ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับ ครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะยินดีต้อนรับสู่ Ragnarok ออนไลน์ช่องตั้มสองสองสองเก้าเช่นเคยนะครับ วันนี้นะสำหรับผู้เล่นใหม่นะที่กำลังเก็บเวลอยู่ก็ดีนะหรือว่ากำลังปั้นตัวเพิ่มใน ไอ ดี ก็ดีนะฮะซึ่งหลายๆคนอาจจะพลาดจุดนี้ไปนะก็คือการเดิน quest นะเก็บ quest หน้าดันนั่นเองนะครับเพราะว่า อี พี สำหรับ quest หน้าดันเนี่ยมันได้เยอะมากๆนะครับผมนะสำหรับช่วงที่มันมีคูณนะตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ จี จี ที เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะเปิดคูณเป็นพักๆนะฮะ เดี๋ยวเราอ่ะไปดูกันดีกว่านะครับว่า quest หน้าดันที่เราควรที่จะต้องไปทำแน่ๆเลยครับมันมีตรงไหนบ้าง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
สถานที่แรกนะฮะเมื่อคุณเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะฮะสถานที่แรกเลยที่คุณต้องไปให้ได้เลยก็คือไลท์เฮาเซนนะฮะก็คือเมืองแลบนะครับผมนะอ่ะไปดีกว่านะครับผมนั้นวันนี้ผมเอาตัวบีผมเดิน quest ทำ quest ให้เลยนะครับ อ่ะพอคุณว่ามาไลท์เฮาเซนหรือว่าใครมีใบนะฮะ movie ticket นะฮะคุณก็ warp มาที่เมืองนี้ได้นะฮะก็จะอยู่ตรงนี้นะ อ่า หลายคนอาจจะยังไม่รู้ตำแหน่งนะครับว่าตำแหน่งของแต่ละที่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่วันนี้เดี๋ยวพากันไปดูนะผมบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะไม่ทำรวมหมดทุกอย่างเลยนะ มาเอ่อ quest หน้าดันบางดันที่มันได้ อี พี ค่อนข้างน้อยเนี่ยผมก็จะตัดข้ามไปเลยนะครับผมจะเอาแบบที่มันได้เยอะๆเลยแล้วกันนะครับ อ่า จะไม่เอาแบบยิบย่อยนะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะไปศึกษาต่อก็น่าจะมีคนทำไว้นะฮะใน YouTube นะฮะก็ลองไปหาดูนะ อ่ะพอเราเข้ามาตรงนี้เราก็ ต้องมีบัตรผ่านนะ <laughs> บัตรผ่านผมมีหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวดูก่อนนะฮะน่าจะมีนะตอนนี้อ่ามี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 นะผม อ่ะเข้าไปที่เมืองสลัมนะฮะ อ่า แล้วก็เดินออกขวามานี่เลยครับนี่ครับ พอเราเดินมาเจอกับกองไฟตรงนี้นะฮะเราก็กดคุยครับผม
นะที่เธอต้องการ
ไอตัวนี้ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ได้ทำนานนะฮะ หรือว่าผมทำไปแล้วนะฮะ ผมน่าจะทำไปแล้วนะครับคุณก็เลยกดคุยไม่ได้นะ <laughs> quest หน้าดันเนี่ยครับมันเอ่อ quest หน้าดันเนี่ยมันจะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อตัวละครตอนหนึ่งรอบนะฮะก็คือตัวละครใหม่คุณสร้างมาใหม่เนี่ยคุณสามารถมารับ quest หน้าดันได้หนึ่งครั้งเท่านั้นนะฮะ quest หน้าดันไม่ได้เหมือน quest ในอีเดน quest ป้ายนะครับมันจะแยกกันนะฮะ อันนี้ต้องปรับความเข้าใจใหม่นะครับผมนะไม่ใช่ quest เหมือนกันนะฮะไม่ใช่ quest แบบ รับมาเหมือนกันนะครับผม อ่าเดี๋ยวผมปิดก่อนปิดเสียงก่อนนะอ่ะก็มาคุยกับกองไฟตรงนี้นะฮะก็เดินขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวขวานะแล้วตรงมาหน่อยนึงก็จะอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็คุยไปรับทุกอันนะฮะซึ่ง quest ตรงนี้นะฮะก็คือ quest มอนใน lab นะ lab สอง lab สามนะเราก็ขึ้นไปฆ่า monster แล้วมันจะมี quest ขึ้นนะเหมือนครับเหมือนเรารับ quest ป้ายเลยนะอันนี้เป็นสถานที่แรกนะที่ได้ EXP ค่อนข้างที่จะโคตรเยอะเลยนะครับผมนะสถานที่ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปที่มอลล็อกกันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปที่มอลล็อกกันดีกว่านะครับผม จริงๆเดี๋ยวผม warp เดี๋ยวผม warp ไปเลยก็ได้นะเออจะได้ไม่ต้องเสียเสียเวลาเดินนะ อ่ะ มอลล็อกนะฮะ quest จากมอลล็อกที่เรามาแล้วเนี่ยครับมันจะเป็น quest ของซาตานนะครับ quest ของซาตานเนี่ยเดินขึ้นมาข้างบนนะฮะอันนี้คือตัว เอ็น พี ซี อันนี้อีเดนใช่ไหมฮะ เลี้ยวขวาออกมานะฮะแล้วก็เดินไปนะฮะไปรับ quest หน้าดันนะตัว เอ็น พี ซี ที่ยืนอยู่รับ quest หน้าดันจะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะผมนะอ่านี่ครับผม จะยืนอยู่ตรงนี้นะฮะ
Nope.
ถ้าเกิดว่า เราเนี่ยรับไปแล้วนะครับผมนะหรือว่าเราทำ quest ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับมันก็ไม่สามารถที่จะคุยได้อีกแล้วนะฮะเนี่ยบ้านจะมีคนคุยอยู่นะฮะ อ่าคนนี้ก็คุยอยู่นะครับ ก็มีคนทำ quest หน้าดันอยู่เรื่อยๆนะฮะอันนี้ก็เป็น quest ซาตานนะได้ EXP ค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับผมนะ มีแลบมีซาตานนะฮะอีกสถานที่หนึ่งนะที่แนะนำให้ไปนะฮะก็คือพวกด้วงแมงมุมนะด้วงแมงมุม แล้วก็ธนาโชคเนี้ยน่าไปนะครับผมนะ มันจะไปตรงไหนได้นะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม อ่าอันนี้คืออันที่สองแล้วนะจบไปนะครับผม อันที่สามเราเข้าไปในอีเดนนะครับผมเข้าไปในอีเดนกลุ่มนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปรับ quest คุยกับ warp ตัวแคทแมวตรงนี้เลยนะ warp ออกไปโลกใหม่นะครับผม มันจะ warp ออกมาตรงนี้นะฮะ เรื่องบรรทัดที่สองนะลุยกันเลยนะแล้วก็เดินเข้าไปนะครับผม อ่านี่ครับ กด enter รัวๆเลยนะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดใครยังเข้าไม่ได้อะมันจะให้เราเสียเงินก่อนนะครั้งแรกนะครับห้าหมื่นนะ อ่ะพอเราเดินออกมาแล้วนะเรายิงเยื้องออกมาหน่อยนะครับผมนะเดินตาม มันจะมีทางตรงสะพานนะคุณจะเห็นรูป รูปสะพานใช่ไหมตรงนี้แผนที่ครับมันจะเป็นจุดสีเหลืองเห็นไหมครับอันนี้คือสะพานที่เราจะข้ามไปใช่ไหมครับแต่ quest หน้าดันอ่ะ สองอันเนี้ยครับมันจะมี quest สำหรับเอ่อ quest หนึ่งร้อยถึงเอ่อร้อยกับร้อยสิบด้วยนะฮะแล้วก็มีร้อยยี่สิบด้วยนะส่วนใหญ่จะเป็นร้อยยี่สิบกับร้อยสามสิบเยอะนะฮะให้เราคุยไปเลยนะตัว เอ็น พี ซี ตรงนี้นะครับมันก็จะให้เรานะครับ เลือกนะครับว่าเออเนี่ยเราจะลองทำดูไหมนะครับมีอะไรมั่งเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมันก็จะมี quest ขึ้นมานะให้ไปฆ่านู้นฆ่านี่นะฮะเราก็กดเลือกไปที่ด้านนะฮะกดรับ quest ไปอย่างนี้ครับกดรับ quest ไปที่ด้านที่ด้านอย่างเงี้ยครับ มันก็จะหมดไปใครที่ทำ quest ไปแล้วมันก็จะมาคุยอีกไม่ได้แล้วนะครับก็คือมันก็ทำได้แค่ครั้งเดียวนะเนี่ยพอเรากดรับ quest ปุ๊บมันมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยรับ quest เรียบร้อยแล้วก็ให้ไปฆ่านะฮะไปฆ่าบอลนะฮะบอลก็จะอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่นะแล้วก็เอ่ออยู่ในด้วงทองแล้วก็แมงมุมนะด้วงทองก็ทุกคนก็เคยน่าจะเคยไปกันอยู่แล้วเนาะ อ่ะอันนี้ก็รับให้หมดเลยนะแล้วก็ไปฆ่านะแล้วก็ชนะโชคแมงมุมเนี่ยก็ออก พื้นสีหิมะเนี่ยครับออกขวาไปขึ้นบนไปก็สอง map ก็เจอแล้วนะครับผมนะ quest ตรงนี้ก็ค่อนข้างได้เยอะนะแนะนำให้ทำนะ อ่ะแนะนำให้ทำอันนี้เป็นอันเป็นอันอันนี้เป็นอันที่สามนะที่แนะนำให้ทำเพราะว่า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยได้เยอะมากนะเวลามา ทำ quest นั้นแล้วก็มาส่งคืนเนี่ยจะได้เยอะมากนะ อันที่สี่นะถ้าใครอยากไปก็ได้นะแต่อันแต่อันที่สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะมีระบบในการรับ quest หน้าดันเนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนิดนึงนะก็คือมังกรนะครับผมนะมังกรเนี่ยผมขอ warp ไปเลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมออกกลับก่อนนะครับ มังกรเนี่ยต้อง warp ไปที่เมือง quest หน้าดันนะครับมันอยู่ในเมืองโฮเกลนะครับ อ่า เราต้อง warp ไปเมืองโฮเกลนะเดี๋ยวผมกลับมาก่อนนะเดี๋ยวผมขอไป warp เลยเลยนะ ก็วิธีหลักๆก็เมืองโฮเกลอยู่ตรงนี้นะฮะเมืองโฮเกลอยู่นี้เราก็ warp ไป อ่า warp ไปเลยนะครับอันนี้ผมกดไปผมกดใบ warp ไปนะเพื่อความเร็วนะอ่ะ ถ้าใครมาไม่เป็นก็ขึ้นเรือเหาะที่อิสุมาก็ได้นะครับมันก็จะมีเหมือนกันนะอ่ะพอเรามาถึงเสร็จปุ๊บเรายิงเยื้องออกไปนะจะเจอตัว เอ็น พี ซี ตัวตัวนี้นะครับผมนะมันจะอยู่ตรงรูปหัวใจนี่แหละนะครับ อ่ะเรากดรับ quest หน้าดันตรงนี้ไปนะครับอ่ะตรงนี้มันก็จะมีนะผมก็จะรับได้นะเพราะว่าผมยังไม่เคยรับนะฮะ อ่ะเนี่ยพอเรารับเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะให้เราไปฆ่านะฮะมอนแต่เดี๋ยวก่อนนะฮะเราต้อง ไปฆ่าเออเราต้องไปรับตัว เอ็น พี ซี อีกตัวหนึ่งนะฮะมันจะอยู่ตรง ทางเข้าของเอ่อ dungeon นะฮะจะมีอยู่ดันหนึ่งนะครับ เราก็ต้องลงไปรับนะครับผม อ่ะนี่ครับเป็นสถานที่ อีกหนึ่งที่นะฮะที่เราต้อง ว่าตะเกียเรารับ quest ข้างในเมืองมาแล้วนะฮะ รับ quest ข้างในเมืองปุ๊บมันจะให้เราไปฆ่ามังกรนะที่อยู่ข้างใน dungeon น่าจะเป็นตัวสีแดง พอเราไปฆ่ามังกรที่อยู่ในดันอ่าใน dungeon แล้วมังกรสีแดงปุ๊บแล้วเราก็ออกมาคุยกับตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้นะจะอยู่ข้างนอกเมืองนะครับ แล้วมันก็จะให้เรารับ quest นะครับ เราก็ไปฆ่าเลยชั้นสองชั้นสามเลยตามปกติ นะครับพอเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็มาส่งตัว เอ็น พี ซี ในเมืองนะครับอันนี้ไม่งงนะ รับข้างในเมืองนะครับแล้วก็ไปฆ่ามังกรมาก่อนสิบตัว แล้วก็มาคุยกับตัว เอ็น พี ซี ตัวนี้ แล้วก็กลับไปฆ่านะครับ ใน dungeon นะฮะ มันจะมีสีเขียวสีแดงแล้วก็มีมังกรสามหัวด้วยอะไรด้วยนะครับฆ่าหมดเลยแล้วก็ไปส่งในเมืองนะฮะอ่ะอันนี้เสร็จไปนะครับสำหรับมังกรนะครับผม ง่ายๆนะครับ
Okay.
ต่อไปนะครับผมนะ quest ที่ผมจะแนะนำอีกอันหนึ่งนะฮะ ก็จะเป็น เอ่อ ผมจะว่าอะไรดี ลาเชลไหมลาเชลก็ได้อยู่นะฮะ ไปที่เมืองลาเชลแล้วนะฮะรับ quest แค่หน้าดันนะเมืองลาเชลนะฮะ มีซาตานมอลล็อกไปแล้วนะฮะแล้วก็มีแหลกไปแล้วนะฮะมีมังกรไปแล้วมีด้วงไปแล้วนะฮะอีกอันหนึ่งนะรับสักห้าอันก็พอนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็เป็นเมืองลาเชลนะฮะ น่าจะอยู่ข้างบนนะครับ อ่ะอยู่ข้างบนนะครับผมตรงนี้นะฮะ ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่านี่ครับผม ลาเชลนะฮะ ก็มารับ quest หน้าดันได้ตรงนี้นะฮะซึ่งสถานที่ที่เราเข้าไปในดันก็คือข้างบนใช่ไหมฮะก็คือตรงนี้นะอ่ะเดี๋ยวเราลองเข้า warp ไป อ่ะพอเราเข้า warp ตรงนี้ปุ๊บเราก็เห็นนะไอ้ตรงมุมตรงลูกศรที่ผมชี้ไอ้ตรงนี้คุณคุยกับตัว เอ็น พี ซี เข้าไปในดันนะเพื่อที่จะไปฆ่ามอนนะฮะ แต่ ดันเนี้ยลาเชลเนี่ยที่รับ quest หน้าดันเนี่ยมันอยู่ข้างล่างตรงนี้นะฮะก็คือคุณออก warp มานะฮะ ออก warp มาแล้วก็คุยกับตัว เอ็น พี ซี นะฮะมันจะมีตัว เอ็น พี ซี ยืนอยู่เนี่ยเราก็กดคุยไปนะครับ ปุ๊บ อ่ะเห็นปะรับ quest แล้วนะฮะ ง่ายๆนะอ่ะทิศตะวันตกนะฮะเราก็กดรับ quest ไปนะ quest มันนี่ครับ quest มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะฮะ อ่า quest มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผม อ่ะมันก็มีอยู่ทั้งหมดสามตัวเนาะที่เราจะต้องทำ quest นะเราก็ไปทำมาแล้วเราก็กลับมาส่งตรงนี้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้ก็คือ อี พี ถามว่าดีไหมมันก็มันก็ได้อยู่นะ มันก็ได้อยู่นะครับผม อืม อี พี ก็ดีอยู่นะฮะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่ รับ quest ข้างหน้าดันนะฮะที่ตั้มสองเก้าเนี่ยมาแนะนำเพื่อนๆนะฮะ ไม่เอ่อผมจะแนะนำไม่หมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะเพราะว่าบางดันเนี่ยมันก็ อี พี มันก็ไม่ได้เยอะนะครับเอาเฉพาะดันที่มันแบบว่าได้แบบพอเห็นน้ำเห็นเนื้อบ้างนะมันก็จะได้แบบ save เวลาเราด้วยนะเราจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นด้วยนะ เออแล้วมีอีกดันหนึ่งนะที่แนะนำนะถ้าทุกคนไหวนะฮะถ้าทุกคนไหวนะก็คือดันหนอนนะ เออกด Eden Group เข้าไปเลยนะถ้าเกิดคุณสมัครแล้วนะฮะ มีอีกดันหนึ่งนะฮะที่หวังว่าทุกคนคงจะอยากเก็บเวลนะก็คือดันหนอนนะฮะก็หาวิธีไปดันหนอนเนี่ยก็ง่ายๆเนาะก็เข้าไปในอีเดนนะฮะแล้วก็ warp ไปที่สะพานไบฟอสนะครับเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ลงล่างไปนะครับ อันนี้ก็ปิดท้ายด้วยดันหนอนเลยก็ได้นะน่าจะได้ประมาณเวลสองเวลสามเวลนะฮะถ้าเกิดกดคูณสองร้อยด้วยเซิร์ฟคูณด้วยอะไรอย่างนี้ก็จะได้เปอร์เยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างได้ลุ้นการ์ดด้วยนะฮะก็มาสะพานไฟฟอสปุ๊บก็เดินลงมาปุ๊บก็ลงวาร์ปข้างล่างนะฮะแล้วก็เดินลงล่างไปเลยนะครับไปทางซ้ายนี้ก็จะเป็นเอ่อดันเฟเรียนะฮะแต่ดันเฟเรียเราไม่ได้ไปถ้าเกิดเราจะเก็บเวลนะเก็บเปอร์นะอ่ะแล้วเราก็เดินลงมาเป็นล็อกที่สองตรงนี้นะ เนี่ยครับอันนี้ก็เป็นดันหนอนนะ เราก็สามารถเปิดนะฮะเปิด dungeon นะครับแล้วก็เข้าไปฆ่าได้นะครับผมแต่นี่ผมลองทำให้ดูนะผมก็ฆ่าไม่ได้หรอกเพราะผมไม่ได้ เล่นสายอโดอะไรเลยนะเป็นบีคอยซับนะฮะซึ่งเข้ามาในดันหนอนแล้วเนี่ยครับมันจะมีให้เราเลือกอยู่สองโหมดนะครับก็คือ โหมดแบบง่ายกับแบบยากตรงนี้ให้ระมัดระวังในการกดนิดนึงนะฮะเพราะว่าถ้าเราเรากดเร็วๆเนี่ยมันจะได้แบบง่ายไปเลยนะแต่ถ้าเกิดเราอยากที่จะเก็บเลเวลนะเราต้องการจำนวนมอนที่มันเยอะๆเราก็ต้องเลือกอันอันที่สองนะฮะก็คือแบบยากนะฮะเพื่อที่จะเราจะได้เจอมอนได้เยอะนะฮะอ่ะเราก็เลือกแบบยากไปนะฮะตัว เอ็น พี ซี มันก็มันก็จะเริ่มทำงานนะฮะในระหว่างนี้เราก็รอนะครับเดี๋ยวมอนมันก็จะเกิดนะครับผม อืม ตรงนี้ก็ให้เพื่อนๆเตรียมเตรียมเอ่อเตรียมของให้เรียบร้อยด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ใช้ลูกธนูศักดิ์สิทธิ์นะฮะแล้วก็ เอ่อมอนที่นี่เป็น เป็นขนาดใหญ่เผ่า insect นะฮะแล้วก็มีขนาดกลางกับขนาดเล็กก็จะมี มีหนอนเอ่อมีหนอนสีเขียวนะครับเป็นขนาดเอ่อเป็นขนาดกลางนะฮะ แล้วก็มีไข่เป็นขนาดเล็กนะฮะแล้วก็หนอนงูธรรมดาเป็นขนาดใหญ่นะครับผม ก็ให้เพื่อนๆเตรียมตัวมาด้วยแล้วกันนะตรงนี้นะฮะ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดันนะฮะที่หลายคนน่าจะมาลงนะว่า มันคุ้มนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยลงอ่ะมันคุ้มแน่นอนนะ อ่ะหนอนก็จะเป็นอย่างนี้ครับดูครับ อันนี้คือหนอนนะฮะที่ต้องบอกเลยว่าเยอะมากนะ นี่ครับ เราก็ลากลงล่างไปได้เลยนะฮะตรงนี้นะ อ่ะนี่ครับ อ่ะอันนี้คือหนอนที่แบบ เยอะมากจริงๆนะครับนี่ฮะ นี่ครับเราก็สามารถเก็บเบอร์จากหนอนตรงนี้ได้นะจะมีทั้งหมดสี่ สี่ชั้นนะฮะซึ่งตำแหน่งในการวาร์ปเนี่ยถ้าใครยังไม่รู้นะว่าวาร์ปมันอยู่ตรงไหนบ้างตำแหน่งมันเดินไปตรงไหนบ้างเนี่ยก็สามารถดูคลิปในช่องตั้มสองเก้าได้นะฮะได้อธิบายในการเดินเรียบร้อยแล้วนะฮะ เนี่ยหนอนมันเยอะมากเลยครับเราเดินลงไปข้างล่างนะแล้วก็ arrow arrow ไปนะครับผมนะโหดูหนอนดิ หนอนอย่างเยอะเลย หนอนอย่างเยอะเลยครับ <laughs> นี่ครับเราลงแบบยากนี่หนอนก็จะเยอะแบบนี้เลยนะฮะก็สามารถมาเก็บเวลได้ครับตรงนี้นะฮะก็ปิดท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศหนอนเยอะๆอย่างนี้แล้วกันนะฮะหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจนะฮะแล้วก็ ชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ช่องด้วยนะฮะแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผมนะเจอกันใหม่ครับคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับผมนะฝากติดตามรับชมด้วยแล้วกันนะฮะส่วนวันนี้สวัสดีครับ